ช่วยแพ้ สวัสดีสวีดับเพื่อนๆวันนี้จับเสือน้อยได้หนึ่งตัวสวัสดีน้องนิวสวัสดีน้องแบงค์สวัสดี
สวัสดีครับพี่
FC ด้วยนะฮะ
คันนี้เป็นเสือ1 เทราไบต์นะพี่
คืออะไรนะฮะ
เสือ1 เทราไบต์
เสือหนึ่งเทราไบต์คืออะไรฮะ
ไทเกอร์พัทเนี่ยพี่ยกสูง
มันคือความจุ
โอ้ย มองดวงจันทร์เดี๋ยวนี้ <laughs> สถานที่ตั้งอยู่ไหน
อยู่ถนนเลียบทางด่วนครับพี่หรือโรงเรียนสวนกุหลาบ2 กิโลเมตรที่260ไม่ไกลไม่ไกลพระราม2มาเจอพวกเรากันได้ครับพี่
พี่แบงค์ยังไม่งงพี่แบงค์ยังไม่ get อีกคืออะไร
กำลังคิดอยู่1 เทราไบต์
1 เทราไบต์นี่พาผมงงด้วยนะเนี่ยไม่เป็นไรครับเขาเรียกว่ามุกดิจิตอลเพื่อนๆวันนี้นะเพื่อนๆนะเรามีเป็นโตโยต้านะครับไทเกอร์นะครับความพิเศษคันนี้ก็คือออโต้น้องนิวนะครับเรามี2คันนะเรามีไทเกอร์เนี่ย
แล้ว
cab ออโต้แล้วเรามีไทเกอร์4ประตูออโต้ด้วยเดี๋ยวมาดูคันนี้ก่อนเป็นปี 2003 นะครับแล้วก็เป็น D4D ด้วยนะเพื่อนๆนะคันนี้บอกเลยว่าน่าใช้มากๆแสนกว่าบาทไม่แพงต้องรีบละยางปี 24 ด้วยปีที่แล้วนะครับใหม่ๆเลยนะฮะ
อ๋อยางบิทคอน
กันชนหน้า ครับว่าไงนะฮะ
แป๊บนึงครับ
ทำไมมียางบิทคอนอ่ะ
อะไรนะฮะ
ทำไมมียางของอีซูของบิทคอนอ่ะ
ก็เขาก็มีตังค์เขาก็เปลี่ยนนะฮะก็แค่นั้นเองไม่มีอะไรซับซ้อนเลยฮะ
ล่ะ
อ๋อคิดว่าเราไปถอดคันนั้นมาใส่หรือเปล่าเงี้ยฮะ
ไม่ใช่หมายถึง ผมสงสัยว่าทำไมบิทคอนเป็นโมเดลบิทคอนมา
นิวดูแลพี่เท่าไหร่
เนี่ยมุกหนักกว่าผมอีก
กันชนหน้าสแตนเลสเพื่อนๆนะครับคือไม่ได้เล่นมุกก็ถามจริงนะครับนี่ฮะสวยๆเอาลืมบทเลยทีนี้นะครับ body สวยงามนะครับตัวนี้ยกสูงมาเลยแล้วก็เป็นบันไดเหยียบนะครับคันนี้เป็นมือเดียวป้ายแดงด้วยเพื่อนๆนะสีสันเนี่ยมีริ้วรอยบ้างนะครับเล็กๆน้อยๆนะครับแต่ว่าเดิมเดิมแบบ ฝากระโปรงไม่มีขยับอะฮะน็อตเพื่อนๆกันชนหลังใหม่นะครับเนี่ยมีริ้วรอยบ้างนะครับแต่ว่าเดิมพี่พีขายแบบนี้เลยนะเพื่อนๆนะขอดูท้ายนิดนึง นะครับเนี่ยฮะท้ายสวยมากนะความเดิมของเขาอะครับไม่มีขนอะไรหนักหน่วงเลยคันนี้ไม่ใช่รถก่อสร้างด้วยนะครับแต่มีริ้วรอยบ้างตามจริงนะครับแต่เป็นมือเดียวป้ายแดงเป็น D4D ด้วยนะเพื่อนๆนะไฟตรงไฟท้ายเดิมสวยเดิมจะสติกเกอร์ครับผมยังไม่ได้เปลี่ยนเลยนะ เนี่ยครับ ดูความเดิมซะก่อนนะครับไม่กล้าใช้เล็บคอนะเดี๋ยวโดนดุนี่ครับบันไดเหยียบก็ยังสวยอยู่ D4D Common Rail นะครับตัวถังเป็น GOA ด้วยนะครับแล้วก็เป็น Hilux Toyota D4D ด้วยนะเพื่อนๆนะ นี่ฮะกันชนหน้าเนี่ยจะเป็นรอยบุบนิดนึงอาจจะไปหม่งอะไรสักอย่างมานะครับแต่ไฟหน้าเดิมกระจังหน้าสวยนะครับรถเดิมจริงๆเพื่อนๆ นิดนึงนะอุ้ยเผยใช้เล็บอีกแล้วมาดูภายในดีกว่า ภายในคันนี้สวยงามนะครับอีกสักครั้งหนึ่งนะครับ Toyota นะ Tiger ปี 2003 นะครับน่าจะตัวสุดท้ายแล้วเป็น D4D ด้วย Common Rail ตัวสุดท้ายเลยกับเป็น Vigo นะครับกระจกไฟฟ้านะครับแล้วก็นี่ครับ โรบินสันล็อก
เดอะมอลล์พี่
ครับผมยังใช้ได้อยู่เลยกระจกปรับข้างไฟฟ้าด้วยนะครับเบาะเป็นกำมะหยี่นะ
กำมะหยี่
กำมะหยี่ครับผมขอฟังเสียงเครื่องยนต์สักนิดนึงโอ้โห
ยังครับพี่กุญแจยังอยู่นี่อยู่เลยครับพี่
ตื่นเต้นไปก่อน เฮ้ยมีเสียงน้องด้วยแป๊บนึงนะเสียบก่อนเสียบก่อน นี่เพื่อนๆเซ็นเซอร์ใช้ได้นะจ๊ะเห็นไหม นี่เสียบนะครับก็เกิด เราปรับเครื่องนะครับแล้วเราก็
ลืมกุญแจ
ในกุญแจเนี่ยก็จะร้องเตือนเรานะครับ อ่ะน้องนิวสตาร์ทเลยครับเป็น ABS นะ Airbag ด้วย เฮ้ย รถติดชึ่งนะครับเบาะกำมะหยี่ก็ยังสวยอยู่ นะเพื่อนๆนะครับคอนโซลกลางนะครับแล้วก็ช่องเกียร์ออโต้นะครับ front ก็ยังสวยอยู่นะครับเรือนไม้ก็ยังสวยผู้ที่แอร์หรือพัดลมพัตตาลีครับเนี่ยทำไมมันแรงอะไรขนาดนี้ฮะไปดูฝั่งนู้นสักนิดนึงแผงประตูสวยสะอาดนะครับใช้งานจริงๆอะฮะทั่วไปนี่ฮะกระจกไฟฟ้านะครับใช้งานได้นะครับปกติเลยเพื่อนๆนะนี่เห็นไหมครับ แล้วก็คอนโซลเรียบร้อยนะครับช่องแอร์นะครับ เกียร์ออโต้นะครับช่องเก็บของตัวนี้วางแก้วน้ำได้ด้วย
ใช่ครับพี่
นะครับ นี่ครับโอเค
พี่รู้ไหมว่าความพิเศษคันนี้คืออะไรพี่
คืออะไรครับ
เขาจุได้เยอะมากๆพี่ไม่ว่าจะเป็นรูปหรือคลิปวิดีโอแล้วก็เป็นแบบโหลดเกมเนี่ยได้เยอะมากเลยพี่
จูด เดี๋ยว จะพูดนี่คือใช้รถกระบะไหม
ใช่พี่1 เทราไบต์พี่ความ
1 เทราไบต์แล้วเหรอ
จุเขา
คืออะไร1 เทราไบต์อ่ะเล่นคนเดียวอีกแล้วอ่ะ ดู cab ก่อนนะเพื่อนๆนี่ครับด้าน cab ก็กว้างขวางนะฮะ มาไม่รับด้วยกว้างขวางนะดูนะครับผ้าหลังคาก็ยังสวยอยู่อุ้ยยังมียันหลวงพ่ออยู่เลยฮะ เรายังไม่ได้ทำความสะอาดเท่าไหร่เลยเพื่อนๆนะรถเพิ่งมาจริงๆนะครับ อ่ะเอาเป็นว่าเดิมแล้วกันสวยจริงๆ บอดี้บอกเลยว่าสวยจริงๆนะเพื่อนๆนะ แล้วก็ภาษี69นะครับนี่ ไม่ขาดนะครับ สวยจริงๆเลยเพื่อนๆรถเดิมๆ เดิมๆ เห็นไหมฮะ แม่สวยจริงๆคานหน้าเดิมหม้อน้ำเดิมนะครับ เดิมจริงๆนะครับตัวเลขยังอยู่เลยเพื่อนๆนี่ฮะแล้วก็แบบเป็นอเมรอนด้วยนะ แล้วก็ ABS นะครับแล้วก็หม้อลมเบรก ฝาเครื่องก็ยังเดิมนะครับอาจจะมีรอยถลอกบ้างเล็กน้อยแต่สวยจริงๆนะครับเครื่องดีอ่ะมีฟันไหม
เขายิงฟันรอ
ไม่มีฟันกันเลยอะไรฮะ
เขายิงฟันรอนานแล้วเนี่ย
ที่ผมกำลังเข้าที่ผมกำลังวิชาการเลยคุณแบงค์คุณมาแซวอะไรผมเนี่ยฟันไม่มีเลยนะเพื่อนๆนะฝากระโปรงเดิม นะครับสติกเกอร์เดิม คันนี้เข้ามาพร้อมจีวากอนเลยนะครับแต่ว่ายังไม่ได้ทำความสะอาดเลยนะฮะแต่ผมรีบเอาให้ FC ดูก่อนทนไม่ไหวจริงๆนะสักนิดนึงสักนิดนึง คันนี้แสนกว่าบาทเพื่อนๆกระบะออโต้ D4D นะครับยกสูงด้วยนะครับยางปี 24 โอ้โหสภาพนี้เอาไปใช้งานนะครับยังไงก็คุ้มมือเดียวป้ายแดงในเล่มด้วยน็อตไม่มีขยับสักตัวเลยนะครับเดิมบางนางบวชเลยเพื่อนๆสวยจริงๆนะครับแม่ อ้าวถอยอีกแล้วเอ๊ะทำไมช่วงนี้ <laughs> ขับสั้นจังเลยคุณแบงค์อ๋อทำ TikTok
อันนี้นะฮะบอกไปเลยนะครับ
เท่าไหร่ดีฮะ
เสนอราคานะครับ
เอาเดินไปไหนฮะ
เสนอราคาเลยนะครับ
อยู่ที่
อยู่ที่
เท่าไหร่ฮะ
175,000 บาท
ตุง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 ทำไมเดี๋ยวนี้ขับสั้นยังฮะขับแล้วก็ถอยเข้ามาเลย
ไม่ได้ครับพี่พอดีเด็กเยอะครับเราต้องคำนึงถึงความปลอดภัยครับ
ไหนฮะ อ๋อน้องๆเทควันโดอ๋อวันนี้มีซ้อมนะฮะ อ๋อมีซ้อนมีซ้อนโอ้น้องนิวน่ารักมากๆโอเคขอบคุณมาก
มันมืดแล้วพี่มองไม่ค่อยเห็น
สุดยอดสุดยอดเยี่ยมจริงนะฮะ175,000 บาทไม่แพงเลยนะครับคันนี้ก็เดี๋ยวที่บอกเข้าไฟแนนซ์เล็กได้ด้วยนะลิสซิ่งสบายๆเลย
ใช่ครับ แล้วก็
ครับ
เคยครับพี่
ครับ
ใครที่จะต้องการวิดีโอส่วนตัวแบบขายส่วนตัวอยากเห็นชัดๆริ้วรอยตรงไหนก็ทักสอบถามกันเข้ามาได้
ครับ ได้ครับผม
เดี๋ยวจัดการให้ไม่มีปัญหานะครับ
มีเรื่องฝ่าย FC ไหมฮะ
ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะครับเป็น
ไอ 1 เทราไบต์เมื่อกี้คืออะไรอธิบาย
อย่าไปถามสิผมกำลังจะแซวอยู่แล้วพี่แบงค์มาเสียบก่อนเมื่อกี้ไปเล่นในรถอีกรอบนึง
พี่ไม่เห็น iPhone เหรอครับมันยังมี18พัท1เทราไบต์เลยพี่
อ๋อเรื่องของเรื่อง
แล้วพี่รู้ว่าไททันอ่ะมันยังมีพัดเลยพี่
อ๋อเรื่องของเรื่อง
แล้วอันนี้ไทเกอร์ไม่มีพัดเลยพี่
ครับผมไม่มี ฮะ
Tiger Pro Max นี่
ไม่ใช่เขาไม่มีพัดไงเขาใช้เป็นพัดลมแล้วเรื่องนี้เรา
อ๋อ
อ๋อ
โบราณแล้วเนี่ย
โอ้ไปไกลกว่าเดิมอีก
ไปกันใหญ่แล้วฮะฝากไว้ด้วยนะเพื่อนๆนะสวัสดีครับ